แม้ว่าคณะทำงานเชียงใหม่เมืองมรดกโลกจะทำหนังสือและเอกสารส่งให้กับรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการขอขึ้นทะเบียนให้เชียงใหม่นั้นเป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรม แต่โครงการก่อสร้างใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อสร้างอาคารสูงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่อเนื่องก็ทำให้หลายฝ่ายกังวลนะคะว่าจะเป็นปัญหาที่ทำให้ไม่ได้รับการพิจารณาจากยูเนสโกค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ตึกเก่าอายุกว่า ห้าสิบ ปีบนถนนช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่ บางส่วนยังคงถูกอนุรักษ์ไว้ ขณะที่บางส่วนได้ปรับปรุงเป็นตึกใหม่เพื่อประกอบธุรกิจ และที่ผ่านมามีการพยายามสร้างตึกสูงในพื้นที่ที่ยื่นขอเป็นเมืองมรดกโลก ทำให้ภาคประชาชนแสดงความเป็นห่วงต่อการยื่นเสนอเชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลก ก่อนหน้านี้ ภาคประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ได้คัดค้านการก่อสร้างตึกสูงในเขตเมืองเก่า และเรียกร้องให้มีการปรับปรุงเทศบัญญัติให้สอดคล้องกับการยื่นขอขึ้นทะเบียนมรดกโลก เพื่ออนุรักษ์อัตลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่
เหมือน คนสมัยก่อนเปิ้นนึกว่ามาเจียงใหม่อากาศจะต้องดี มาเจียงใหม่จะต้องหันบ้านบ้านเมืองที่มันมันไอ เป็นสัญลักษณ์ของของของบ้านเฮาเนาะมีบ้านไม้บ้านเนี่ยแต่ประเดี๋ยวมันเปลี่ยน ระยะหลังนี่มันเปลี่ยนไปนักขนาดนักจนกระทั่งว่าถ้าแบบมีอย่างสักอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะหยุดเปิ้นไว้ก่อนนี่นะ เมืองเราจะสูญเสียเอกลักษณ์ไปหมด
ด้านคณะทำงานเชียงใหม่เมืองมรดกโลกระบุว่าการยื่นหนังสือให้กับทางยูเนสโกพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจะขึ้นอยู่กับรัฐบาล ซึ่งขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้ส่งเอกสารให้กับทางรัฐบาลและหน่วยงานเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมืองเชียงใหม่ ได้ถูกเสนอชื่อให้ขึ้นบัญชีชั่วคราวขององค์กรยูเนสโกเพื่อแจ้งเจตจำนงให้เป็นแหล่งมรดกโลก ซึ่งมีเวลาในการดำเนินการ สิบ ปี
ตอนนี้ถ้าถามว่าความคืบหน้าอยู่ตรงไหนเนี่ย คงขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะผลักดัน tentative list ตัวไหนนะเพื่อเสนอ ขึ้นทะเบียนอยู่ของยูเนสโกแต่ว่าเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าการขึ้นทะเบียนชั่วคราวเนี่ยมันมีวาระมันมีอายุของมันนะเขาจะให้เวลาเราสิบปีนะครับในการ เตรียมเอกสารนะแล้วก็ยื่นเปลี่ยนจาก tentative list นะชั่วคราวเนี่ยเป็น บัญชีสมบูรณ์
ขณะนี้การขับเคลื่อนเมืองเชียงใหม่สู่เมืองมรดกโลก ด้านเมืองประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต กล่าวคือ ยังคงเป็นพื้นที่ที่วิถีชีวิตแบบเมืองสมัยใหม่ ซ้อนทับไปกับแหล่งโบราณสถาน และยังคงมีการสืบต่อคุณค่าจากครั้งอดีต ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ขณะที่การดำเนินงานกำลังเดินหน้าไปตามลำดับ ทั้งในเรื่องการยื่นเอกสารขอเสนอการขึ้นเป็นเมืองมรดกโลก และการจัดทำแผนการจัดการแหล่งมรดกในพื้นที่ ขณะเดียวกันยังมีการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนทุกคนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการนี้ ซึ่งถือว่าเป็นทั้งความก้าวหน้าและความสำเร็จ ปัด เสรีรักษ์ ThaiPBS รายงาน